สวัสดีจ้าเพื่อนๆ วันนี้ส้มจะพาเพื่อนๆมาชมผักกะหล่ำพวงของส้มนะจ้า อันนี้ส้มก็ปลูกเอาไว้เมื่อห้าเดือนที่แล้วจ้ะ ทั้งหมดสิบเอ็ดต้นด้วยกันจ้า ก็กำลังจะได้กินผลนะจ๊ะ หว่านพืชก็ต้องหวังผล ส้มก็หวังผลมาอย่างดี ก็กำลังจะได้กินแล้วล่ะจ้ะเพื่อนๆ ดีใจมาก ก็เลยอยากจะมาถ่ายทำให้เพื่อนๆได้ชมกันจ้า การที่ปลูกกะหล่ำพวงก็มีวัชพืชด้วยนะจ๊ะ มีศัตรูด้วยจ้ะ ศัตรูของเขา เดี๋ยวส้มจะพามาชมเลยจ้าว่ามีอะไรบ้าง แล้วพอชมของส้มเสร็จแล้ว ส้มก็จะพาไปชมที่สวนของชาวสวนที่นี่เขาปลูกไว้ขายเลยจ้าว่าเป็นยังไง นี่แหละจ้ะ ก็ของส้มก็กำลังจะได้กินผลนะจ๊ะ ดูสิจ๊ะ เห็นไหมจ๊ะเพื่อนๆกำลังงามเลย แต่ต้นเขาจะ หัวของเขายังไม่ใหญ่เท่าไหร่นะจ๊ะ เดี๋ยวรอให้ใหญ่กว่านี้ก่อนจ้ะ แล้วก็จะกินเขา แล้วก็มีใบเหลืองด้วยจ้ะ ส้มก็เก็บ เก็บใบเหลืองของเขาออก เนี่ยจ้ะ เดี๋ยว เดี๋ยวไปชมศัตรูของเขาเลยจ้ะว่ามีอะไรบ้าง ตามมาเลยจ้ะเพื่อนๆ นี่เลยจ้ะเพื่อนๆ ตัวหนอน ตัวหนอนที่กิน เมื่อกี้นี่เห็นอยู่ หายไปไหนละ มี มีมูลของเขาด้วยจ้ะ มูลของเขาเต็มเลย เนี่ยจ้ะ เจอแล้ว นี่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  นี่จ้ะ เขากิน กินใบอ่อนของเขา เนี่ยจ้ะ เดี๋ยวก็ทำลายจ้ะ จัดการเลย ไม่ให้รอแล้ว นี่จ้ะ จัดการเข้าไป แล้วก็นอกจากจะเป็น เอ่อ เอ่อ ทางอากาศแล้วก็ไม่ใช่ ไม่ใช่ตัวหนอน หรือไม่ผีเสื้ออย่างเดียวนะจ๊ะ ก็เป็นนกพิราบด้วยจ้ะ นี่แหละจ้ะ รอยที่เขาจิก จิกใบอ่อน เขาจะ เอ่อ เพราะว่าต้นเขาสูงมากนะจ๊ะ เนี่ยจ้ะ แล้ว เอ่อ นกเขาก็จิกไม่ได้ เขาจะยืน เขาจะยืนอยู่ช่วงนี้นะจ๊ะ ยืนอยู่ช่วงนี้แล้วเขาก็จะจิก เห็นไหมจ๊ะ ใบ ใบยัง ยังล้มอยู่เลย เนี่ยจ้ะ เขาจะจิก เขาจะจิกมาตั้งแต่ช่วงใบนี้จ้ะ ก็จิกเรื่อยมา เรื่อยมาก็เลยเป็นแบบนี้ เนี่ย ไม่ ไม่ใช่ตัวหนอนนะจ๊ะ เป็นนกพิราบ ส่วนตัวหนอนก็กิน กินแบบนี้จ้ะ กินข้างใน เนี่ยจ้ะ นี่นี่อีกตัวหนึ่งจ้ะเพื่อนๆ นี่ตัว ตัวนี้สีเขียวจ้ะ นี่นี่ เห็นไหมจ๊ะ เพื่อนเห็นไหม นี่จ้ะ ก็เราไม่ได้ฉีดยานะจ๊ะ ก็ต้องทำลาย ปลอดสารพิษนะจ๊ะมาดูอีกเอ่ออีกต้นหนึ่งจ้ะอีกต้นหนึ่งก็เหมือนกันจ้ะเพื่อนๆอันนี้ อันนี้ยัง ยังไม่ได้จิกเท่าไหร่วันนี้ ก็ทำเรื่อยมานะจะเห็นไหมจ้ะเพื่อนๆก็ทำมานานเหมือนกัน ช่วงนี้ไม่จิกก็ดีแล้วจ้ะ ก็เห็นใบห่อสวยงาม แต่ก็เนี่ยจ้ะ ก็ศัตรู ก็กินอยู่นี่นี่หอยทากนะจ๊ะเห็นหอยทากไหมจ๊ะนี่ ไอไอแมงลิ้นหมานะจ๊ะนี่นี่จ้ะตัวเล็กของเขา แล้วนี่ก็เป็นตัวบ้งนะจ๊ะตัว บุ้งแมลงบุ้งนี่จ้ะ เนี่ยตัวเขียวเนี่ย อีกละเนี่ย สำคัญมากเลยจ้ะ แล้วนี่ก็โดนจิกไปเหมือนกันจ้ะโดนจิก และช่วงนี้ฝนตกก็นกก็ไม่ค่อยจิก ไม่ค่อยจิกเท่าไหร่ แล้วนี่อีกต้นหนึ่งจ้ะอีกต้นหนึ่งก็จิกเหมือนกันจ้ะมี มีทั้งหมด กี่ต้นนะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบต้น สิบต้นก็ สิบหรือสิบเอ็ดต้นนะโดนจิกหมดเลยจ้ะเพื่อนๆนี่จ้ะแล้วเขาก็จะยืนยืนอยู่แบบนี้นี่จ้ะก็ ล้มนิดนึง แล้วก็มีตัวหนอน ตัวหนอนอีกชนิดหนึ่งด้วยนะจ้ะนี่จ้ะ นี่จ้ะ สีนี้ สีนี้ก็ไม่เอานะจ้ะเพื่อนใช้ไม่ได้โอ้ มีตัว แมลงมุมกินเข้าด้วยจ้ะอีกตัวเนี้ยกินตัวเนี้ยสุดยอด ดีจังแมลงมุมช่วยเนี่ยจ้ะเขาจะเหยียบใบก็จะงอแบบเนี้ยจ้ะ นกพิราบนะจ๊ะ เนี่ยจ้ะ แล้วก็ไปชม ข้างล่างพื้นดินกันเลยจ้ะว่าเป็นยังไง ส่วนข้างล่างพื้นดินก็จะเป็นแบบนี้นะจ๊ะส้มก็เอาเปลือกไข่ใส่นะจ๊ะเปลือกไข่เป็ดเอาใส่ ก็จะเป็นแบบนี้จ้ะแล้วก็ แมง แมงหอยทากหรือตัวลิ้นหมาก็จะจะไต่ขึ้นไปจ้ะไต่ขึ้นไปก็กิน กินช่วงช่วงนี้จ้ะ ช่วงหัวเล็กๆของเขา เนี่ยจ้ะ แล้วเขาก็ช่วงนี้ก็กำลัง กำลังงามเลยจ้ะกะหล่ำพวงของส้ม กำลังงามเลยปลูกมาได้ห้าเดือนแล้วนะจ๊ะเพื่อนๆเนี่ยจ้ะ อุ้ย เอาใบให้เพื่อนๆเห็นก็เห็นเห็นตัวหนอนอยู่นี่จ้ะตั้งหลายตัว นี่จ้ะกำลังกินอย่างสนุกสนานเลย แล้วส้มจะเก็บไว้ทำไมล่ะจ๊ะก็จัดการเลยจ้านี่จ้ะ จัดการเข้าไปเลยเพราะเพราะว่าเพราะว่าเราไม่ได้ฉีดยานะจ๊ะเพื่อนๆ โอ้ทางทางนี้ก็มีจ้ะนี่นี่ก็ใช่หมดเลยจ้ะเพื่อนๆ ศัตรูเยอะมากเลยจ้ะ ศัตรูผักเอ่อ กะหล่ำพวงนะจ๊ะ ก็เยอะอยู่เหมือนกัน แล้วนี่ก็อีกต้นหนึ่งนะจ๊ะนี่ก็อีกต้นหนึ่งจ้ะนี่อุ้ยกำลังงามเลยจ้ะ สามีชอบทานมากเลยจ้ะ ส้มก็ชอบทาน นี่จ้ะ ใบ ใบของเขาเหลืองเออเหลืองๆก็ดึงออกนะจ๊ะดึงออกแบบนี้จ้ะ ก็จะขนาดนี้ อืมก็ดีใจจ้ะ หว่านพืชหวังผล พอได้ผลแบบนี้จะได้กินกำลังจะได้กินก็ น้ำลายไหลจ้ะเพื่อนๆคงจะอร่อยน่าดูเพราะว่าปลอดสารพิษนะจ๊ะ ปลอดสารพิษอืม นี่จ้ะ ชมชมต้นของส้มแล้วเดี๋ยวไปชมอุ้ย ขอโทษเสียงแสงจ้ะเพื่อนๆ เอ่อชม ชมต้นของส้มแล้วเดี๋ยวไปชม ต้นของชาวชาวสวนที่เขาปลูกเอาไว้ขายเลยนะจ๊ะว่าเป็นยังไง ก็ ของต้นของส้มก็เอาให้เพื่อนๆชมแล้ว ก็เป็นนกพิราบจิกทางอากาศแล้วก็ หอยทากกินข้างใต้แล้วก็ หนอนกินนะจ๊ะก็เป็นแบบนี้ ก็ดีใจที่คิดว่าคงจะได้เก็บเกี่ยวเร็วๆนี้นะจ๊ะก็เลยดีใจ ก็เลยทำคลิปขึ้นมาให้เพื่อนๆได้ชม เดี๋ยว ไปเลยจ้ะไปชม สวนของชาว ชาวสวนที่เขาปลูกไว้ขายเยอะแยะเลยจ้าตามไปเลยจ้าเพื่อนๆสวนนี้ก็ที่เขาปลูกเอาไว้นะจ๊ะเพื่อนๆก็หลายไร่อยู่จ้าประมาณ สี่ถึงห้าไร่ ต้นของเขาก็เป็นแบบนี้แหละจ้ะ ก็ลูกลูกก็ยังเล็กอยู่จ้ะเพื่อนๆ เนี่ยจ้ะ ต้นสวยๆทั้งนั้นเลย ไม่มี ไม่มีนกจิกกินเลยจ้ะ นี่เลยจ้ะ เขาปลูกไว้ขายนะจ๊ะปลูกไว้ขายจ้ะ เดี๋ยวเข้าไปชมใกล้ๆเลยจ้ะมันก็มีแต่ เออขี้โคลนนะจ๊ะฝนตก ฝนตกเมื่อสองสามวันที่แล้ว ก็เป็นขี้โคลนแล้วก็น้ำจ้ะน้ำก็ขังเยอะแยะเลยจ้ะ นี่จ้ะ ผักสวยๆไม่มีนกจิกเหมือนของส้ม ต้นนี้ก็เล็กจ้ะนี่จ้ะเล็ก นี่ก็อีกมุมหนึ่ง ก็ดกจริงๆเลยจ้ะเพื่อนๆแต่ลูกยังเล็กอยู่ก็คาดว่าคงไม่นานคงได้เก็บเกี่ยวนะจ๊ะ ของส้ม ของส้มโตกว่าจ้ะ นี่จ้ะ เห็นไหมจ้ะเพื่อนๆ เห็นไหม นี่จ้ะ ก็ใบของเขาหนามากเลยจ้ะ ท้ายที่สุดนี้ส้มขอขอบคุณเพื่อนเก่าและเพื่อนใหม่ที่เข้ามาติดตามส้มนะจ๊ะ สำหรับเพื่อนใหม่ถ้าชอบส้มก็ฝากกดไลค์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจยิ่งๆขึ้นไปด้วยนะจ๊ะ โชคดีมีความสุขจ้าสวัสดีจ้าบ๊ายบายสวัสดีจ้า